ไปไล่กันต่อที่ทัพเรือภาคที่3นะครับรวมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าโซกรจัดการศึกษาให้แก่พลทหารเรือนะครับเพื่อยกระดับด้านการศึกษาครับ โดยพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3ได้เล่งว่าพลทหารที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในระยะเวลา2 ปีถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตของพลทหารนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปแต่เมื่อได้เข้ามาฝึกปฏิบัติก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีระเบียบวินัยในตัวเองมากขึ้นและก็แต่ละคนก็มีพื้นฐานนะครับหรือวุฒิการศึกษาที่แตกต่างกันออกไปการส่งเสริมในเรื่องการศึกษาการเรียนของสกรหรือว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหรือชื่อเดิมก็คือกศนนะครับนะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีส่วนช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษานำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตครับทางการศึกษาและการส่งเสริมด้านอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัยซึ่งทางทัพเรือภาคที่3นะครับได้เล็งเห็นความสำคัญเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่พวกเขาได้มีโอกาสพัฒนาความรู้เพื่ออนาคตข้างหน้าครับ
อืม ค่ะ ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ในหน่วยทหารเรือแห่งนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นปีแรกเลยของจังหวัดภูเก็ตเพิ่งจัดขึ้นนะคะซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกมิติค่ะอย่างวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยการจัดการเรียนรู้การสอนในทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะเรียนกันช่วงหลังเลิกงานนะคะช่วงเย็นๆค่ะตั้งแต่ตี 5วันเย็นเป็นต้นไปค่ะปัจจุบันนะคะมีพลทหารเรือที่เข้าเรียนเนี่ยจำนวน 24 คนและการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้กับผู้ที่สนใจแบ่งเป็น
ไม่
3 ระดับค่ะนั่นก็คือระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและการมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะในแต่ละระดับจะมีสาระการเรียนรู้5สาระการเรียนรู้ค่ะนั่นก็คือทักษะการเรียนรู้ความรู้พื้นฐานอย่างวิชาพื้นฐานทั่วไปการประกอบอาชีพทักษะการดำเนินชีวิตและการพัฒนาสังคมค่ะ
ครับนอกจากนี้ทัพเรือภาคที่3นะครับมีการฝึกนะครับนะ สายอาชีพอย่างสายช่างต่างๆต่อยอดการประกอบอาชีพทำให้มีวุฒิทางการศึกษานะครับยินดีสนับสนุนจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของชุมชน <coughs> เช่นการสอนดำน้ำเก็บขยะรวมถึงการให้ความรู้ด้านดำน้ำเป็นต้นด้วยครับ
ค่ะ
เอาละครับนี่คือข่าวที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับน้องซีโบเราไปเลยราคาสินค้ากันบ้างว่านี้ราคาเป็นพันเพื่อนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ